วิธีผูกเบ็ดชักโง้งตกฝูงปลาเล็ก ฝูงปลาทูบนเรือบนชายฝั่งนะครับ หรือว่าบนที่สูง ให้ทำแบบนี้นะครับ ตัดสายของเรามา2เส้น ให้มีความยาวเส้นละ2เมตรนะครับ ถ้าเป็นสายคนละสีจะดีมากนะครับ อันนี้ผมใช้คนละสีนะครับ สีเขียวกับสีเป็นใสๆนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาเริ่มผูกตรงปลายนี้ก่อนนะครับ ตรงปลายนี้เราก็กระโค้งแบบนี้แล้วเราก็สอดแบบนี้ สอดเข้าไปประมาณ 3-5 รอบนะครับ อันนี้ผมสอดได้ประมาณ 3 รอบนะครับ ก็ดึงรัดเข้าให้แน่นนะครับ จากนั้นเราก็ตัดปลายสายเอาไฟแช็กจี้ไว้นะครับ จากนั้นเราก็ดึงลูดไปนะครับ ลูดให้มันตึงๆแบบนี้ประมาณ 10 เซนติเมตร แล้วเราก็สอดแบบนี้นะครับ สอด ทำเหมือนกันนะครับ ผูกคล้ายๆกันนะครับ ผูกเหมือนกันเลยแหละนะครับ ประมาณ 5 รอบนะครับ สอดเข้าไปประมาณ 5 รอบ จากนั้นก็ดึงรัดเข้าให้แน่นนะครับ โอเค ตรงปมแรกนี้นะครับ เราใช้ 10 เซนติเมตร แต่ตรงนี้ เราจะดึงยาวมาประมาณ 20 เซนติเมตรนะครับ ประมาณ 20 เซนติเมตร 18-20 เซนนะครับ ก็กะเอานะครับ หรือใครจะใช้ตลับเมตรวัดก็ได้นะครับ เราก็จะทำเหมือนกันนะครับ ผูกไป 5-7 รอบเลยก็ได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ดึงรัดเข้าให้แน่นเลยนะครับผม วิธีการลูดนะครับเนี่ย พอเราจับแบบนี้ใช่ไหมครับ เราลูดสายให้มันตึงๆแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ โค้งทำเหมือนกันนะครับ อันนี้เราก็ลูดมา 20 เซนติเมตรนะครับ 18-20 เซนติเมตรกำลังงามนะครับผม แล้วเราก็ ผูกเหมือนกันนะครับ 5-7 รอบนะครับ เราก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ เมื่อได้ 5-7 รอบแล้วนะครับ เราก็ดึงรัดเข้าให้แน่นนะครับ แล้วเราก็ลูดไปอีก 20 เซนติเมตรเหมือนกันนะครับ เราก็ลูดไป 20 เซนติเมตร แล้วเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนสุดสายนะครับ ผมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนสุดสาย เมื่อสุดปลายสายนะครับ ตรงปลายสายนี้เราก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกับปลายสายตัวแรกนะครับ เราก็พันไปเลย 5 รอบ 7 รอบอะไรก็ว่าไปนะครับ เราก็สอดแบบนี้ทำแบบนี้นะครับทำเหมือนกันทำง่ายมากๆนะครับ ผมทำเหมือนกันจำง่ายๆ คือให้ทำเหมือนกัน แล้วก็ดึงรัดเข้าให้แน่นนะครับ โอเค เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะมาเลือกเส้นที่เราจะตัดนะครับ อันนี้ผมจะเลือกเส้นที่ตัดนั้น ผมจะเลือกเป็นเส้นใสนะครับ หรือว่าสีใสๆขาวๆนะครับ ส่วนสีเขียวนั้นผมจะให้เป็นสายหลักไว้นะครับ ถ้าใครจะทำเป็นเส้นเดียวกันแล้วโค้งผูกแบบนี้เลยนะครับ วิธีเวลาเราตัดนะครับ มันจะไม่มีสายหลักเป็นของตัวเองนะครับ ถ้ามันขาดมันก็จะขาดเป็นยวงนะครับ ผมจึงอยากจะให้ใช้คนละสีแบบนี้นะครับ อันนี้ผมจะตัดด้านบนแบบนี้นะครับ ตัดปมบนแบบนี้ มันก็จะตกลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะตัดเส้นสีขาวนี่นะครับ หรือว่าสีใสนี่นะครับ ด้านบนเนี้ย ตัดปมบนนะครับ ปมบนให้มันตกลงมานะครับ ให้มันตกลงมา คือตัวด้านบนนั้นนะเราจะทำเป็น ลูกหมุนนะครับ เนี่ย มันก็จะตกลงมาข้างล่าง ถ้าเรา ผูกระยะห่างเท่ากันนะครับ เราก็จะได้ ตัวเบ็ดที่มีระยะห่างเท่ากันนะครับ อย่างสวยงามนะครับผม อันนี้ผมกะเอานะครับ ถ้าจะใช้ตลับเม็ดเลยก็จะดีนะครับ เราก็ตัดด้านบนไปทุกตัวแบบนี้จนสุดนะครับ แต่ว่าตรงปมนี้นะครับ เราจะไม่ตัดนะครับ เราจะเอาไว้ใส่กับตะกั่วที่มีหูแบบนี้นะครับ ถ้าตะกั่วไม่มีหูนะครับ หรือว่าเราหาซื้อไม่ได้นะครับ ให้ผูกนะครับ ให้ผูกเอานะครับ ผมได้ทำวิธีการผูกไว้ให้แล้วนะครับ ในคลิปสั้นของ YouTube Short และก็คลิปสั้นวิดีโอเรียวนะครับผม ส่วนด้านบนเราก็จะใส่ลูกหมุน เราก็จะใส่คล้ายๆกับตะกั่วเลยนะครับ ก็สอดแบบนี้แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ หรือว่าใครจะผูกก็ได้นะครับ เราก็จะได้แบบนี้และเราก็จะผูกตะขอเบ็ดใส่เข้าไปนะครับ ตะขอเบ็ดนี้ถ้าจะตกปลาทูก็ประมาณเบอร์7นะครับ ก็ผูกเรียงตัวไปเลยแบบนี้เลยนะครับผม สวัสดีครับ